เช้านี้นะครับเราจะขึ้นดอยอินทนนท์กันแต่งตัวแน่นหนาแน่อากาศเย็นแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดอยอินทนนท์
ไม่เตรียมพร้อมเลยดูชุด <laughs> เสื้อกันหนาว
หน้าแล้วนะครับดอยอินทนนท์ หนาว ไปกันต่อครับผม
อ๋อ อากาศเย็นดี
เราช่างมาถูกช่วงเหลือเกินครับ
ไม่มามาช่วงหนาวนิดนึงพอดี
เป็นไงบ้างลี่
ได้มาช่วง
หนาว
มาช่วง
อันนี้เสื้อเสื้อสองตัว
เอาไม่อยู่
เออไม่อยู่
ใช่เหรอ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับนี่ครับ นะ เรามาจอดกินข้าวกันก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไปยังยอดดอยนะครับผมเดี๋ยวเราไปพักรับประทานอาหารแล้วก็อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับผมไปอากาศเย็นๆนะครับ อืม ได้อยู่ครับ
ถึงดอยอินทนนท์นะครับ
หนาวก็คือ
กิ่วแม่ปานครับมาแวะถ่ายรูปก่อนตอนนี้เป็น ขาลงดอยแล้ว หูก็จะอื้อนิดนึงเนี่ย ถามผู้รู้ดีกว่า
ผู้รู้อะไรไม่ค่อยได้มาเลย
แล้วถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน แนะนำป่าสนหน่อย
ก็นี่ไงก็มันเป็นต้นไม้ให้ถ่ายรูปนี่แหละ มันจะมีบางช่วงที่ลูกมันตกลงมา ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันหมอกมันจะลงไง หมอกมันจะลงลงแบบลงมาต่ำถ่ายรูปสวย เดี๋ยวให้ดูอินเสิร์ตรูป
อีกยี่สิบกิโลครับ ตอนนี้อยู่ตรงด่านตรวจสภ.ฮอด <laughs> ฮอดเลย